เราไปเปิดกล่องสักรอบหนึ่งอุ้ยได้ส่งพอดีเลย ปุ๊บ ได้5แล้วเย่มากดของรางวัล ใส่ได้ทั้งหมด5ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเรากดได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้ทรายอยู่ที่ Dragon City นะคะ วันนี้อาจจะมาช้ากันสักนิดนึง แต่ว่าถ้าหลุดวันนี้ไปน่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นอีเวนท์ที่เก่าไปแล้วนะคะ แล้วก็อีเวนต์เนี้ยมันมาแค่ 3 วัน เป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับนักสืบนะคะ อันนี้มาในธีมแบบ สืบค้นหาหลักฐานทั้งหลายแหล่นะคะ ตอนนี้ทรายก็เก็บของมาได้เพื่อจะแลก เดี๋ยวเรามากดแลกพร้อมกันละกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า The Dragon Mystery นะคะ หรือว่าปริศนาในการแบบเหตุเกิดฆาตกรรมอะไรเงี้ย มังกรตัวไหนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้ร้ายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นธีมแบบประมาณนี้เนาะ อันนี้ อีเวนต์อะเริ่มเมื่อวาน แต่ว่ายังไม่ได้ Review เลยนะคะ อันนี้ก็มาพูดคุยกันคร่าวๆนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะทรายอาจจะแบบมาบ้างไม่มาบ้าง อาจจะแบบเนี่ย ก็ถ้ามาก็พยายามจะแบบ ให้มันแบบ <laughs> ภายในวันอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็วันนี้ก็เลยแบบจะหลุดมา ปกติใจจะลงคลิปประมาณ6โมงนะคะ ก็ถ้าไม่ลงก็คืออาจจะแบบมีบ้าง อย่างเช่นวันนี้อยากจะลงเพราะว่า เดี๋ยวอีเวนต์มันเก่าไป เรามาพูดกันคร่าวๆนะคะ หลังจากที่ทุกคนแบบเหน็ดเหนื่อยจาก HEROIC RACE ก็จะเป็นอีเวนต์เบาๆนะคะ มันเป็น Tower นะคะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของรางวัลแจกอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคแบบ รู้สึกแบบเหนื่อยมากช่วงนี้นะคะ ทุกคนเป็นไงกันบ้าง สภาพชีวิตตอนนี้คือเหนื่อยมาก ทำหลายอย่างมากจริง แต่ก็นะ เดี๋ยว จะพยายามมาลงคลิปให้ได้เหมือนเดิม <laughs> คือ โอเค อันนี้จะเป็นธีมนะคะ ชื่อ The Dragon Mystery นะคะ ก็คือเหมือนแบบ เป็นปริศนาที่เกิดขึ้นในเกาะมังกร อันนี้นะคะจะมี อุ้ยมันไม่ได้เป็นอีเวนต์สั้นนะ มันถึงวันที่ จากวันที่ 4 นะคะ จนถึง จากเมื่อวานจนถึง วันที่ 14 เลยสุดๆ15 นะคะ ปิดด้วยตัวกลิบไม่ใช่กลิบ Mask Coin นะคะ Mask ก็คืออันเนี้ยก็คือจะเป็นปลดล็อกกรงมังกรนะคะอันนี้เป็น Puzzle Puzzle ก็คือ เป็นอีเวนท์ที่สลับพวกผลไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Runner ก็คือบินบินบิน หลบสิ่งกีดขวาง อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์วิธีการเล่นเหมือนเดิมนะคะ พวกนี้เดี๋ยวทรายจะแปะคลิปไว้แล้วกันรวมอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยวิธีการเล่นมันเหมือนเดิมมีเทคนิคอะไรแบบเนี้ยก็ค่อยว่ากัน โอเคสำหรับในรอบนี้นะคะ เขาจะมาในธีมนักสืบค่ะ แบบลองนึกถึงว่านักสืบโคนันอะไรเงี้ยก็ได้จะมีของที่เราจะต้องเก็บ เพื่อตามสืบค้นนะคะ จะมีทั้งหมดเขาบอกว่า มีหลักฐานนะคะ clue ก็คือหลักฐานพวกแบบสิ่งต้องสงสัยอะไรเงี้ย ก็จะมี 5 อัน ที่แบบเป็นข้อสังเกตนะคะ แล้วก็มี 3 item ที่จะเก็บได้จากแต่ละอีเวนต์ก็คือตัวถ้วยทองเนี่ยที่เป็นทองอยู่ข้างในนะคะ จะเก็บได้จากอีเวนต์ตัว ที่เป็น อะไรนะ ชอบลืมชื่อ Mask Coin นะคะ สีเขียวปลดล็อกกรงมังกรนะคะ ที่จะมีวันที่ 4 วันพรุ่งนี้นะคะ ถึงวันที่ 15 นี้อีเวนต์ปิดท้ายเลย แล้วก็วันที่ 5 ถัดมาอีกวันหนึ่งเนี่ยจะมี puzzle นะคะ ซึ่งถึงวันที่ 10 มีนา อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนแบบแอปเปิลอาบยาพิษ เดี๋ยวเราจะไปดูชื่อกันนะว่าของแต่ละอันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงก่อนจากภาพนี้นะคะ แล้วก็จะมี ตัวที่เป็นเชิงเทียนเนี่ย เป็นวันที่ 10 ถึง 14 จะเป็นอีเวนท์ที่มากับ runner นะคะ ก็คือเก็บ item เนี่ยจาก runner แล้วก็จะมีตัวที่เป็น รูปแบบแว่นขยายเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของ นักสืบที่จะต้องแบบเอาไว้ว่าส่องตาใช่ไหม แล้วก็ดูร่องรอยเท้าหรือว่ารอยนิ้วมืออะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะมีให้เก็บอยู่นะ เราไปดู C Progress กันค่ะ ตอนนี้ทรายเข้าเกมทุกวัน คราวนี้มันจะมีวันหนึ่งที่เขาแจกตัว ชื่อว่า Clue นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นตัวชิ้นส่วนของ แว่นขยายนั่นแหละ มันก็จะมีหลายอัน เก็บได้1อันเนี่ย จะแลกของรางวัลก็คือสุ่ม Orb Inspector Dragon ก็คือนักสืบคนนี้แหละ เป็น มังกร L 4 ธาตุนะคะ ซึ่งเป็นธาตุที่โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันมี ลมนะคะ ก็คือ Wind แล้วก็มี Pure ด้วย แล้วก็ Dark เนี่ยก็เจอกับ Light ได้อะไรเงี้ย แล้วก็น้ำแข็งหรือว่าไอซ์นั่นเอง ธาตุไม่ได้แบบแย่แต่ว่ามาธีมแบบธาตุลมเลยนะเนี่ย ก็คือลอยได้นะคะ เพราะว่ามันมีส่วนของธาตุลมแล้วก็มีเมฆอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคนะ ถ้าจะเก็บอะไรเงี้ย ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยนะคะ โอเค มันก็จะสุ่มค่ะ ระหว่าง orb 1ถึง5นะ ก็คือเก็บกล่องนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่าได้ orb เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามากดพร้อมกัน แล้วก็อาหารเนี่ย ได้ไปเลย 20,000 นะคะ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าเราสุ่มได้อะไรเนาะ ได้2อ๋อ อาหารเนี่ยได้ 20,000 ไปเลย แต่ว่า orb เนี่ยสุ่ม1ถึง5โอเค เดี๋ยวค่อยมากดกัน เดี๋ยวเราอธิบายแต่ละอันก่อนเนาะ Connect Clue ก็คือเก็บได้ 10 อันนะคะ มันจะสามารถแลก orb ที่มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ orb range หรือว่าจำนวนตั้งแต่ 10 ถึง 100 นะคะ ก็สุ่ม ส่วน อันเนี้ยพวกของพวกเนี้ยก็คือเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ต่อๆไปไง มันก็เลยจะต้องแบบ coming soon อะไรเงี้ยแหละ ก็คือมันจะมีเริ่ม 4 5 อย่างที่บอกใช่ไหม มันก็เลยแบบอาจจะต้องแบบรอหน่อยนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรามาดูของกันดีกว่า มังกรที่ ไม่ใช่มังกร ของที่จะเก็บได้ในส่วนนี้คือจะต้องเก็บมังกร Inspector Dragon นะคะ ก็คือแบบเอาชิ้นส่วน orb เนี่ยแหละ อาจจะไปอัญเชิญขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาเป็น1 item แล้วก็เก็บตัวแว่นขยายนะคะ คือได้อีก 25 อัน แล้วก็ เก็บถ้วยทองนะคะ จากตัว อันนี้แผ่น โอ้ยผิดแผ่น แผ่นนี้นะคะ ถ้วยทองเก็บจากแผ่นนี้ แผ่นแมสนะคะ ก็คือ จะ ได้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วก็คือจะได้ของรางวัลตามนี้ก็คือได้ 2 รางวัลจากข้างล่างนะคะ ก็คือสุ่มทั้งหมดเลยจะมีพวก Orb Inspector แล้วก็มี Legendary Joker Orb ก็คือตัว L Orb ก็คือ 50ถึง100 ถือว่าแบบ Joker Orb เนี่ยเอาไว้อัญเชิญมังกรที่อยากได้ได้เลย ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่โอเคสุดสำหรับรางวัลของตรงนี้แล้วนะคะนอกนั้นก็เป็นมังกร นี้ก็กดดูได้เนาะมี Peacock มี Scarlet นะคะ แล้วก็อันนี้ตะกี้ Gardener นะคะ คนสวน แล้วก็ Colonel Dragon อะไรเงี้ย ลองไปดูแล้วกันว่าโอเคไหม แต่ก็แลกมาก็ไม่เป็นไรหรอก ก็คือได้เก็บไว้นะคะ ต่อไปเก็บมากขึ้นแว่นขยายต้อง 50 มังกร 1 ตัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถ้วยทองเหมือนเดิม แต่จะมีตัว poison tomato หรือว่า มะเขือเทศอาบยาพิษเฮ้ยแบบคือแบบมีรูปหัวกะโหลกก็คือกินแล้วก็คืออาจจะทำให้ตายได้ เก็บมาจากอีเวนต์ไหน เก็บมาจากอีเวนต์ตัวนี้ค่ะ ตัว puzzle นะคะ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมก็คือ รออีเวนต์ puzzle มา ใช่แล้วมันก็เลยเป็น coming soon อะไรเงี้ยเนาะ บางไอเทมคือมันต้องรอให้อีเวนต์มันขึ้นตามวันนะคะ เช็ควันได้จากแผ่นตะกี้แหละ โอเค ก็จะมีมังกรนะคะ ก็คือของเนี่ยก็จะสุ่ม2อันในนี้นะคะ จะมีมังกรเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตะกี้ที่ใส่กดคือตัวที่เป็น Mystery นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ตรงเนี้ย เป็น Professor Dragon นะคะ มังกร L ค่ะ Element 4 ธาตุ มี Pure มี Legend มี Dark แล้วก็มี Ice อันนี้ก็คือแบบเพิ่มขึ้นมาจาก list มังกรก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้ก็จะแจกคล้ายๆเดิม แต่ว่าเหมือนลดมังกรที่เป็น Very Rare ตัว Gardener ออกไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องที่แจกมากขึ้น ก็คือจะแจกชิ้นส่วนที่มากขึ้น ก็คือมันจะ up level ขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นรางวัลที่สิ้นสุดนะคะ ก็คือเก็บมังกรอ่ะ Inspector ได้แล้วเนี่ย ก็คือ summon น้องมาแล้วใช่ไหมแว่นขยายคือนะคะ เก็บได้ถึง 75 อันนี้คือขยับอีกมา Golden Trophy เนี่ย เก็บได้อันเดียว ก็ไม่น่าจะแจกอันเดียวเท่านั้นมั้งต่ออีเวนต์ แล้วก็ Poison Tomato เนี่ยก็คือ 1 อันนะคะ ก็จะได้ อันนี้ โอ้ไม่ใช่ก็จะได้ก็คือ gem อีกอันนึงก็คือเป็นเชิงเทียนตัวนี้นะคะ gem Candelabra นะคะ ก็ can อ๋อ candle Candela อะไรอ่านว่าอะไรอะ candle จริงๆ candle มันคือเทียนปะ Candelabra ประมาณนี้น่าจะใช่นะ โอเค เก็บของทั้งหมดนี้ได้นะคะ ของที่ได้ก็คือ เป็นกล่องนี้เป็นกล่องสีน้ำเงินเพชรอันนี้นะคะ ก็คือจะแจก Legendary Joker Orb เนี่ยเยอะขึ้น 200ถึง320 พวกนี้ก็คือแจกระดับ 200 up หมดเลยนะคะ มีตัวนี้ Inspector ก็แจกไปอีกก็คือสามารถเพิ่มดาวตัวพวกนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มี Mystery ก็เก็บแล้วก็สะสมแล้วก็เนี่ยเอามาแลกจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไปอัญเชิญอะไรอย่างนี้เนาะจบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตรงแผ่นอันนี้อีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นสำนักงานนักสืบนะคะที่ คอยสืบให้ว่า ดูว่ามันจะมีมังกรอะไรแบบเป็นผู้ร้ายแหละ <laughs> ธีมประมาณนี้แต่ว่าจริงๆก็คือมันมีมังกรใหม่ หรือว่ามังกรให้เราเก็บ มันก็เลยจะเป็นตัวที่แบบตัวอะไร อันนี้ก็ Gardener เนาะ อันนี้จะเก็บที่ทรายกดอะคืออยู่ใน list of อันนั้นหมดเลยนะคะ แล้วก็ไอเทมพวกนี้อย่างที่บอกก็คือเก็บตามอีเวนท์ที่เป็น อีเวนท์ที่จะมาตามวันเนี่ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกดของรางวัลกันดีกว่าทรายได้ ตัวนี้มาอันนึง เดี๋ยวมาดูกัน ได้กล่องธรรมดานะคะ ได้ Joker Orb ไม่ใช่ Joker Orb ได้ orb ธรรมดามา2เป็นรางวัลที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็อาหารอีก 20,000 นะคะ ก็คือสุ่มแบบไม่ได้แย่แบบไม่ได้ได้1 <laughs> อย่างน้อยก็คือได้2แต่ไม่ได้ถึง5ก็เก็บเก็บเก็บไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เรา ได้ของที่ครบมากขึ้น แต่ว่ามันจะมี เข้าเขาเรียกอะไรเข้าเกมทุกวันก็จะมีแจกไปแล้ววันเนี้ย วันที่ อังคารที่ผ่านมานะคะทรายได้มาจากตรงเนี้ย แล้วก็เนี่ยเข้าเกมทุกวันมันก็จะแจกทั้งหมดเท่าไหร่นะ1 2 1 2 3 4 5 5 5 อัน 1 2 3 4 5 5 อันค่ะ ประมาณนั้น โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน tower อันนี้ก็เก็บเหรียญ tower มานะคะทรายก็ เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเก็บอะไรบ้างก็เก็บทองเก็บอาหารเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าฟักไข่อะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ได้นะ ของที่เก็บ มันก็คือจะบอกแล้ว ถ้า max สุดเนี่ยก็คือถ้าฟักไข่ที่เป็น legend ได้เนี่ยเอาไปเลย500ต่ออันนะคะ แบบเนี่ยก็ความยากของการทำภารกิจก็จะแจกไอเทมที่มากขึ้น อะไรแบบนี้เนาะ เล่นไปแป๊บหนึ่ง ไปทางไหนดี เราจะต้องไปเก็บตรงนี้ใช่ไหม นี่ก็คือไม่ได้เข้าเกมเท่าไหร่นะ เข้าแบบครั้งเดียวต่อวันมันก็เลยจะเก็บไอเทมได้น้อย คือควรเข้าช่วง 7 โมง ก็คือจริงๆก็คือ 7 โมง ก็คือก่อน 9 โมง ปกติสายก็จะ คือตีหนึ่งมันก็จะเริ่มแจกแหละ ก็คือ 9 โมง 7 โมง 9 โมงก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือก่อน 9 โมง แล้วก็ช่วง 9 โมงมันจะมีอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็เป็นช่วงประมาณ 5 โมงกว่าๆนะคะ ประมาณน่าจะ 5 โมงนิดๆเนี่ยไม่ถึงครึ่ง ก็จะมีอีกรอบหนึ่งที่จะเก็บ พวกเหรียญอะไรที่เขาแจกตามอีเวนต์ได้ มันจะเป็นรอบๆอ่ะนะ ก็ลืมเวลาแหละ แต่ประมาณนี้จริงๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ทรายจะมาเก็บเช้ามากกว่า ตีหนึ่งมันคือมันดึกแล้วไง ก็จะเป็นพวก 7 โมง 8 โมงอะไรเงี้ยมาเก็บก่อนที่จะถึง 9 โมง เพราะ 9 โมงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นของรอบใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ 5 โมงก็เตรียมรอไว้ มันจะ 5 โมงนิดๆอ่ะ ไม่ได้ 5 โมงทันทีอะไรเงี้ย เราจะไปดูกันว่าเราจะได้แว่นขยายเท่าไหร่นะคะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จึ๊บ ได้แล้ว อุ้ย อุ้ยได้3โกโก อ๋อถ้า3แล้ว ถ้าเราจะเด้งตัวไปข้างบนก็คือจะต้องเดินอะเดินให้หมดเหรียญก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยว ค่อยไปลุ้นรางวัลกันว่าจะอะไรยังไง จะได้ขึ้นไปดูว่าข้างบนมีของให้เก็บอะไรอีกบ้างไหม อีเวนต์นี้ไม่มีแจกของไอเทมที่เป็นพวกถ้วยทองพวก tomato นะหรือว่ามะเขือเทศอาบยาพิษ หรือ candle อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเก็บได้แต่แว่นขยายนะคะเขาไม่ได้บอกว่า พวกของรางวัลเก็บได้จากตัว tower เนาะ มันจะมีแค่แว่นขยายแหละพวกของที่เป็นแบบตัวหลักๆที่ต้องเก็บชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะไปอยู่ในอีเวนต์หลังจากนี้ไปดูวันที่ตามแผนที่เขาบอกไว้นะคะเดี๋ยวจะได้ไม่งงกันเนาะ อันนี้ก็กด ปึ๊บ วิอีกนิดเดียวอ่ะ เย่ เด้งตัวขึ้นไปแล้วนะคะ อ๋อเดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่ายังไม่ได้ดูเลยว่ามันมีมังกรอะไรอยู่บนสุดอะลืมดู อ๋อก็ Inspector Dragon นี่แหละอ่ะโอเคนึกว่าจะต้องไปเก็บออฟมาเพื่ออัญเชิญก็เด้งตัวขึ้นไปเก็บ Inspector Dragon ก่อนเลยนะสำหรับคนที่อยากจะเก็บของให้ครบอันนี้ก็คืออย่าเพิ่งมาเก็บตามแบบที่แบบเป็นอันนี้นะก็คือเด้งไปให้เร็วสุดนะคะมันจะได้ทันแต่ว่าจริงๆตอนนี้เหลือ21ชั่วโมงใช่ป่ะคนที่จะเก็บทันอ่ะมันน่าจะถึงประมาณแถวที่แบบ ตรงประมาณนี้แล้วอ่ะอันนี้ก็ลุ้นเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือหมดแล้วนะคะอีเวนต์มันจะมีอีเวนต์ใหม่มาแล้วไงอันนี้สายก็อย่างที่บอก <laughs> ไม่ค่อยได้มาเล่นอีเวนต์แล้วช่วงนี้แต่จะมา Review นะอันนี้ก็ เล่นบ้างนะคะมันไม่ค่อยว่างเลย ก็เลยเนี่ยมาเก็บไอเทมที่แบบพวกแว่นตาอะไรเงี้ยอาจจะทันมากกว่า คืออีเวนต์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็นั่นแหละไม่ได้เล่นเลยนะคะ ปึ๊บ เราจะไปเก็บแว่นขยายกัน มันช้าบางทีเอฟเฟกต์มันกว่าจะเปิดของอ่ะมัน โอ้ได้3ตลอดเลยแฮะ ดีดีดีแป๊บเดียวก็ถึง ลุ้นอีก2เดี๋ยวเก็บอันนี้เสร็จก็ ค่อยว่ากัน เราไปเปิดกล่องสักรอบหนึ่งอุ้ยได้2พอดีเลย ปุ๊บ ได้5แล้ว เย่ มากดของรางวัล ใส่ได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเรากดได้เลย ได้1 Inspector Dragon Off ได้อีก1แหมไม่น่าทักเลยว่าไม่ได้แบบน้อยที่สุดได้2ก็ยังดีแต่คือนี่ได้1โอ้ยได้5โอเค คุ้มก็รู้สึกว่าที่แบบคุ้มก็คืออาหารแหละ อาหารทีละ20,000เนี่ยเย่อันนี้ก็มาแล้วนะคะ ก็จะไปดูกันว่าของที่ได้ตอนนี้เรามีออฟเท่าไหร่ Inspector ใช่ไหม Inspector มีทั้งหมด 16 ก้อนนะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าจะอัญเชิญก็รอให้มันแบบถึง 80 แล้วใช้ Joker Orb ก็ได้ แต่ว่าถ้ามีอีเวนต์แบบ Unlimited อะไรเงี้ย ก็มันก็สามารถใช้ได้ สำหรับคนที่เก็บอีเวนต์ข้างบนนี้ไม่ทันนะคะ ก็เก็บชิ้นส่วนแล้วไปอัญเชิญ เพื่อจะได้เอาตัวนี้ออกมาแล้วเอาไปแลกรางวัลในส่วนต่อๆไปนะคะ ส่วนของรางวัลอื่นๆนะคะ ก็มีตามนี้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้โฟกัสข้างขวาหรอกว่ามันมีอะไร ตัวนี้น่าจะเป็นมังกรใหม่มั้งชื่อ คาวาเวอริน่า คาลาเวอริน่า น่าจะเป็นมังกรชุดใหม่นะเนี่ย แต่อันเนี้ยมีอยู่แล้วนะคะ ตัว Masquerade เนี่ย Detective อันนี้ก็เหมือนจะเคยเห็นอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ Big Hat Big Hat ไม่เคยเห็น ก็ไปดูแผ่นนี้ได้นะ ว่ามันมีของอะไร เขาเรียก part 1อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ คนละตัวกันแต่คล้ายๆกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วจากลากันไปด้วยอีเวนต์นะคะสำหรับ Dragon Mystery นะคะ ก็ไปเล่นกันนะ อันนี้เหลืออีก 11 วัน 21 ชั่วโมงค่ะ ยังอีกยาวเลย แล้วก็เส้นทางการเก็บสำหรับคนที่อยากจะเก็บให้แบบครบอะไรเงี้ย มันจะมีอีเวนต์ต่อเนื่องกันนะเนาะ ธีมอันนี้ค่อนข้างเท่อีกแล้วนะ ก็คือเป็นธีมแบบนักสืบนะคะ แบบเก็บ แล้วก็ดูแบบเก็บหลักฐาน เก็บอะไรนะ สิ่งต้องสงสัยเหรอ เขาเรียกอะไรอะประมาณเนี้ย เพื่อสืบว่าใครเป็นผู้ร้าย แต่จริงๆก็คือมันเอาไว้ปลดล็อกมังกรนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้